คันนี้เป็น 4 wheel 4 ประตูนะครับ สภาพนางฟ้าสุดๆ สวยจริงๆนะครับ รถ ปีนี้นะครับ ได้สภาพแบบนี้นะครับ ขับเหมือนรถใหม่จริงๆ เดี๋ยวดูรายละเอียดคันนี้กันครับ สวัสดีครับบานาน่าโฮมคาร์รถคุณภาพสูงราคาถูกนะครับ วันนี้ก็รีวิว 4 ประตู 4 wheel คันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ สภาพผมบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างละเอียดเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจากห้องเครื่องนะครับ แล้วก็คานหน้าของรถนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2002 นะครับ รถปีเก่านะครับ แต่คุณภาพนะครับบอกได้เลยว่าดีจริงๆนะครับ คานหน้านี่คือดู marking นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ เรียบๆเนียนๆนะครับ ห้องเครื่องไม่เคยรื้อเลยนะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ปั๊ม ABS นะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับ ไม่เคยรื้อเลย ไม่เคยซ่อมเลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆนะครับ 200,000 กว่ากิโลเครื่องแห้งๆนะครับ คันนี้ผมลองขับแล้วขับดีมากๆนะครับ ลูกค้าที่ชอบสายลุยแบบนี้นะครับ 4 wheel นะครับ มาลองได้เลยว่าขับดีจริงๆนะครับ ขับ เหมือนรถตัวใหม่ๆ เหมือนปาเจโร่เลยนะครับ ซุ้มเดิมๆนะครับ ดูห้องเครื่องกันลึกๆชัดๆนะครับ บอดี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ผมเช็คดูแล้วว่าสีเดิมๆจริงๆนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับว่ามีรอยแลกเกอร์ อันนี้จะล่อนนะครับ คือเขาเรียกว่าแลกเกอร์หมดอายุนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไงคันนี้ติดสีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ เดิมสนิทนะครับ เรายังไม่ทำสีนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นสายนี้นะครับ ชอบสไตล์เดิมอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าที่เขาเล่นรถ 4 wheel เขารู้กันนะครับ ลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ ประตูสวยนะครับ เดิมๆนะครับ ภาษี 64 นะครับ ดูภายในกันนะครับ สวยมากๆจริงๆนะครับ เบาะเนี่ยอยู่มาได้ขนาดนี้ไม่มีขาดเลยนะครับ รถปีนี้นะครับ เสาประตูนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมเลยนะครับ ทั้งแชสซีนะครับ แล้วก็บอดี้รถนะครับ สวยจริงๆนะครับ ผ้าหลังคาเนียนๆเลยนะครับ2เกียร์นะครับ ทั้งเกียร์ manual ทั้งเกียร์โฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มาลองได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้เป็น4ประตูนะครับสมบูรณ์มากๆเลยดูสีนะครับ เนียนๆเดิมๆนะครับมีรอยอย่างนี้นะครับ หลักยิ้มนะครับ สวยจริงๆนะครับดูพรมนะครับ ไม่ได้ซักเลยนะครับคันนี้ไม่ได้รื้อซักเลยมาเนียนมากนะครับ เสาประตูนะครับ แลกเกอร์ล่อนนะครับคือแลกเกอร์หมดอายุนะครับ แต่ว่าได้สีเดิมโรงงานนะครับคันนี้ แล้วก็มีรอยตรงนี้นะครับสติกเกอร์แกนดิสยังอยู่นะครับของเดิมโรงงานแต่ว่ามีรอยครูดมานะครับ ดูความเดิมของรถคันนี้นะครับคือเดิมมากๆนะครับ ไม่เคยไขเลยนะครับด้านท้าย ลูกค้านะครับถ้าสนใจ 4 wheel นะครับคันนี้เอาไปลากเรือลากเจ็ตสกีนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆยังเท่อยู่นะครับกับรถสีนี้รุ่นนี้นะครับแล้วที่สำคัญผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุณภาพสุดๆจริงๆขับดีจริงๆนะครับ สติกเกอร์อันนี้เป็นของเดิมติดรถมาตั้งแต่แรกเลยนะครับของโรงงานนะครับซุ้มล้อไม่มีหลุดนะครับชัสซีเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีโรยไม่มีพ่นนะครับเลขอยู่ครบแล้วก็เลขคมมากนะครับ คันนี้นะครับดูข้างล่างอีกทีหนึ่ง สวยมากนะครับไม่มีผุเลยนะครับคันนี้ไม่มีผุเลยนะ บอดี้นะครับบางเดิมจริงๆนะครับ ภายในนะครับห้องโดยสารสวยมากนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูแทบ ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเดิมโรงงานจริงๆนะครับทั้ง4บานนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับเม็ดอาร์ควงกบประตูเดิม4บานเลยนะครับของแถมเหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ คันนี้เป็นแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กก้านพวงมาลัยเนี่ยสวยจริงๆนะครับยังสมบูรณ์อยู่เลยไม่แท้ๆนะครับ ไมล์รุ่นนี้สบายใจได้เลยนะครับปรับไม่ได้แน่นอนนะครับเกียร์โฟนะครับคันนี้ ลักเกวัดนะครับทุกอย่างครบสมบูรณ์หมดทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัย power airbag นะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับถ้าสภาพนะครับมีโดนมานะครับผมให้ฟรีๆไปเลยนะครับแล้วถ้าขับไม่ดีนะครับผมจะลดให้ 100,000 บาทนะครับถ้าขับไม่ดีไม่ดีมากนะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับ 100,000 แต่ถ้าขับดีนะครับราคาคันนี้ผมขออยู่แค่ ที่ 158,000 บาท เท่านั้นนะครับ 158,000 บาทลูกค้าเอา 4 wheel 4 ประตูไปเลยนะครับสภาพเดิมโรงงานนะครับ สวยนางฟ้าสุดๆนะครับ ดูกันอีกรอบนะครับ ชัดๆนะครับ liner คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมาเลยนะครับ ราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าได้ 4 wheel 4 ประตูนะครับ สภาพสวยกริบนางฟ้าคันนี้ไปเลยนะครับ สนใจไลน์นี้นะครับ ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ